ทำไมพูดไปเลยนะคลิปผมไปไกลนะเพื่อนลำพูน
ครับ จะมานะครับผมเนี่ย
สุดยอดเนาะ
ผมไปค้นมากลัวเมียละ
ไปทางนั้นซะแล้ว
หมอกเมียหมอกเฮ้ย
โอ้นี่ผมแต่ผมเป็นคนมากลัวเมียไง
กะฝากคลิปนี้ไปถึงโอปป้าครับโอปป้าโอปป้าฟังเลย
ผมมาฝากแล้วไอ้นั่นมันกลัวเมีย ผมมาฝากแล้วไอ้นั่นมันกลัวเมีย
ได้เลยกะ
เพราะผมเมียสั่งหนึ่งต้องหนึ่งอ่ะขนาด2 บวก 2 บวก 2เท่ากับ4เมียบอก3เออ3กับ3เนี่ย
เมียมันใช้ไปทำหมันอันนี้เนี่ยจำคลิปได้หรอ
อ๋อนั่น
ผมบอกว่าถ้าไอโอจะไปทำหมันบันไดห้องต้อมกับชายดำตัว
ไอ้ต้อมไปทำตัว
ใช่ไหม เดี๋ยวไปเปิดตัว
อู้ถึงว่าถ้าไอ้ต้อมอยากสนับสนุนความเป็นศิลปะพื้นบ้านแล้วนะไอ้ต้อมบ่ต้องแค่แย่งนั่งเลยแค่อู้ภาษากำเมือง
ผมเนี่ยเป็นคนที่บอกว่าผมเดินทางไปจังหวัดไหน ร่วมการแข่งขันงานเอนดูโรภาคไหนก็แล้วแต่
ครับ
ผมจะเป็นคนอู้เมือง ซึ่งหลาย ๆ ที่ที่ผมมีโอกาสเดินทางไปต่างถิ่นเนี่ยเปิ้ลอู้ภาษาไทยหมดเลยนะ
ครับ
พ่อโมหูเลยว่าเปิ้ลเป็นคนเมือง
ครับ
แม้แต่กระทั่งผมไปปีลอกอ่ะผมก็ปัดเมือง
ครับ
จนมีคนเตียวเข้ามาครับมาบอกว่าเจ้า
อ๋อ
ผมก็เลยเอ๊ะใจว่าพี่เจ้าพี่เจ้าต่างไหนครับ เปิ้ลก็บอกว่าอันนี้เจ้าพะเยา เจ้ายังไง
ครับครับ
สุดท้ายปีคนเหนือบ้านเขาอยู่ทั่วประเทศไทยนะ
แม่ครับที่จริงเยอะมากครับคนเหนืออยู่ในประเทศไทย ผมใช้คำว่าเยอะมากนะแต่แค่บางคนยังมากล้าแสดงออกในภาษาของตัวเก่า เพราะว่า ด้วยภาษาเหนือเนาะด้วยภาษาเหนือมันอาจจะเป็นอย่างที่เข้าใจยาก
อืม
บางเรื่องก็เหมือนที่ผมไปถ่ายรายการมาล่าสุดก็คือมีน้องคนหนึ่งเตียวเข้ามาบอกว่าจะขอถ่ายเขา แล้วก็กำลังทำงานกันอยู่ ไม่เป็นไรค่ะพี่อะรอให้พี่เขาทำให้แล้วแล้วก่อนก็ได้ รู้เรื่องมาแล้วแล้ว
มาเตอะมาเตอะอย่างเราว่าหรอ
ใช่แล้วแล้วอ่ะผมพูดจักไง
แล้วแล้วมันยังไม่เสร็จไง
แล้วแล้ว
ทำเมือง
ทำครับให้พี่เขาทำให้แล้วแล้วคือคนไทยไม่จะบอกอู้ยังไง คนไทยไม่อู้ประมาณว่า ไม่เป็นไรค่ะพี่
ทำให้เสร็จก่อน
พี่ทำให้เสร็จก่อนเลยหนูรอได้ แต่เนี่ยมันเตียวมาอู้ไม่เป็นไรค่ะพี่ทำให้แล้วก่อนค่อยได้ค่ะ
แสดงว่าที่กำเนิดเหมือนกันมั้ง
ก็เลยถามเฮ้ยน้องทำให้แล้ว คนที่ไหน คนลำปางเจ้าเนี่ยครับมันเป็นอย่างเงี้ยครับ คือมันคนเมืองเราอยู่ใน
อยู่ทุกที่อยู่ทุกที่
ทุกที่ครับ แต่อยู่ที่ว่ามันจะหลานออกมาวันใดแล้วนะ
แม่แต่เฮาอ่ะ
อู้อู้เลยกะ
แม่แม่
แต่เฮาอ่ะเป็นคนที่เอาเมืองนางไปก่อนแล้ว เปิ้ลเลยรู้ว่าไอ้ต้อมเนี่ยบอกคนเมือง มันเลยง่ายต่อการที่เปิ้ลจะอู้ตอบก็เอามา
เนี่ยผมก็เป็นคนอู้เมืองไปไหนผมอู้เมืองครับ แต่บางที่บางสถานการณ์ หรือว่าอย่างมันจะด้วยแบบเพิ่นฮะเราก็ต้องอู้ไทย
อืม
แล้วก็อย่างล่าสุดก็ อย่างที่ได้แชมป์มาเราก็อย่างแรกเนาะก็ขอขอบคุณพี่น้องคนเมืองก่อน
อ่า
อย่างแรกอย่างที่สองเลยก็ต้องขอขอบคุณเหมือนกันคือพี่น้องทั่วประเทศ
ใช่
เพราะตอนเนี้ยคือเราต้องใช้ภาษาเหนือ เพื่อ เราอยากใช้ภาษาเหนือเพื่อให้คนภาคกลางเข้าใจ
อืม
อาจจะเหนือลึกไม่ได้ ต้องเหนือปู๊นพ่องเพพ่อง
ของเฮานี่จะเป๋นเพราะว่าเหนือกลางๆ
เหนือกลางๆ ให้คนภาคกลาง เพราะตอนนี้คนตี้โหวตหรือคนตี้สนับสนุน SL Music ตอนนี้ดันเป๋นคนทั่วประเทศละ
แม่น
ผมก็เลยตี้ต้องอู้เมืองพ่อง
ใช่
ไทยพ่อง นี่ห้ามจังผมเนอะนะครับถ้าวันใดปะหน้าผม
ใช่
ผมบ่ได้แบบอู้เมืองตลอดเวลา ก็ต้องแบบ
เขาจะว่าเฮาว่าเฮาอู้ปะแลด
เออ เอ็นไง
เออ
นั่นอู้ไทยแม่
เขาจะมาหรอก
คือต้องเข้าใจตรงว่าบางครั้งนะ มีแบบ FC จากพัทลุง จากสงขลา จากกรุงเทพฯ จากประจวบ จาก
ภาคใต้
ภาคใต้อะ
แรง แรง แรง
คือแบบพี่น้องจากอีสาน แล้วก็พี่น้องจากชลบุรี หลายๆ เขตปริมณฑล จากกรุงเทพฯ นะครับ ที่เขาชอบ SL Music เราก็ต้องพูดไทยบ้าง เนี่ยครับ แต่คนเมืองเขาฮู้ดีอะ เวลาผมอู้ไทยมันแซ่บ
เนาะ
นะครับ
เหมือนกั๋นเลย อันนี้ก็อู้ อันนี้พยายามจะอู้ไทยแล้ว แต่ผมจะอู้เกริ่นไว้ก่อนว่า ผมขออนุญาตพูดภาษากลางสาบเมือง
ประมาณนั้นครับ ประมาณนั้น
เพราะว่าสำเนียงเฮาต้องออกอยู่แล้ว เฮาเป๋นคนเมือง
ครับผม ลุกไหนมาครับต้อม เดี๋ยว
เดี๋ยวผมไปลำปางมา
ครับ อ๋อ โอเค
ครับ วันนี้ก็ถือโอกาสนะครับ มาทำคลิปนะครับ หื้อตาง SL Music นะครับ ขอบคุณพี่น้องทั่วประเทศไทยนะครับ ตี้จ้วยอุดหนุน ตี้จ้วยเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อตาง SL เปิ้น
ครับ แนมคนบางคนบอกว่าโหวตบ่ตัน บ่ได้โหวตบ่เป๋นนะครับ แค่ทุกๆ คนเข้ามาคอมเมนต์แล้วบอกว่า SL Music ชอบสุดใจ แหนมบ่ได้โหวตสักบาท หมู่เฮาก็ขอบคุณ
สุดยอดแล้ว
โหวต 3,000 เฮาก็ขอบคุณ บ่ได้โหวตสักโหวต โหวต 3 บาท โหวตไป 3 บาทตะ บ่เป๋นหยังครับ SL Music เฮาก็ขอขอบคุณครับ เพราะทุกก๋านกระทำของทุกท่านมันสนับสนุนศิลปะแห่งล้านนา ก้าวไปสู่สากลโลกครับผม
<laughs> โอเคเนาะ เรียบร้อยนะ อ่ะ ฉะนั้นนะครับเนาะ ณ โอกาสนี้นะครับ ผมต้อม กระชายดำ แล้วก็ SL Music ขอลาปี้น้องไปก่อน ณ โอกาสนี้
ครับ ตี้สำคัญอย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ในช่องต้อมกระชายดำ หมู่เฮา SL Music และต้อมกระชายดำลาทุกๆ คนไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สบาย ตัดต่อแล้ว ซอกกระดิ่งมาใส่ตัด
โอ้